Hello สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พาของเล่นสุดเท่ของเรามาเที่ยวข้างนอกนะ มา มาหมุนตัวเล่นข้างนอกกันเลย นี่ โอ้ว้าว เจ้าหญิงของเราหมุนตัวไปแล้วนะ โอ้โอ้โอ้ไม่ไม่ไม่นะ โอ้ว้าว นี่ไปแล้ว let's go โอ้โห โอเค เราให้เจ้าหญิงเขาพักก่อน แล้วเราไปเล่นตัวอื่นกันดีกว่าทุกคน นี่ ตัวนี้ elephant ช้างสีชมพูไปเลย เอา จะวิ่งไหม ไม่วิ่ง นี่ ช้าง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 มาแล้วทุกคนค่ะ นี่ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวถัดไปกันเลย กุ๊กกุ๊กไก่ กุ๊กกุ๊กไก่นี่ มาแล้ว ไก่น้อยไก่จิ๋วของเราทุกคน แล้วก็ตัวถัดไปของเราเป็นเจ้าไดโอโน เจ้าช้าง elephant นี่ ไปเลยเจ้าช้างของเรา โอ้ สุดยอดไปเลยทุกคน แล้วก็ที่ขี่หลังเต่าอยู่นั่นก็คือเจ้า dinosaur ทุกคน ช้างของเราขาหักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว น่าสงสารเขาจังให้เขาพักผ่อนดีกว่า โอ้ my god ช้างขาหักไปแล้วเนาะ นี่ dinosaur ของเรา นี่ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวถัดไปกันเลย เต่าเต่าเต่า นี่ เต่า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 ไปแล้วทุกคน นี่ หมามาแชลตัวถัดไปทุกคนค่ะ นี่ ตามเจ้าเต่าของเราไปแล้วนี่ โอเค ทุกคนคะ วันนี้เราลาทุกคนไปด้วยเจ้าหมาน้อยมาแชลนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะทุกคน